สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ออกแบบนะครับ ฉากหลังนะครับที่เป็น Bluescreen นะครับ เราใช้โปรแกรม SketchUp มาทำเลยครับ ก็ใช้ SketchUp Pro นะครับ เข้ามาที่โปรแกรมเราเลือก Architectural เป็น Centimeter นะครับ เป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วนะก็มาตรงนี้นะครับ ก็เราจะทำฉากหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ซูมผมซูมเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็กด R ครับ กด R นะครับ แล้วก็เลือก R นี่นะครับ R กดลูกศรด้าน ให้เป็นในแนว แกน เขียวนะครับ ให้ทาบกับแกนเขียว แล้วก็ จะเอาสูงที่ สองเมตรนะครับ สูงสองเมตร น่าจะสองเมตรนะ สองเมตร นะครับ ก็แล้วก็กว้างเมตรหนึ่งนะครับ กว้างสองเมตร นะครับ สูงสองคูณสองแล้วกันครับ ก็คือสองร้อยเซนนะครับผม แล้วก็พิมพ์ลงไปเป็นสองร้อยคอมมาสองร้อยแล้วกด enter นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้คือผ้านะครับ ผ้าสี น้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาที่ material นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือก color นะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็จะเลือกสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเอาเป็น สีนี้นะครับ แล้วก็ทาเลย <laughs> นี่นะครับ เรียบร้อย ก็เป็นฉากนะครับ คราวนี้ ผ้ามันจะอยู่ เฉยๆไม่ได้ มันต้องมี โครงนะครับ มีโครงนะ ผมก็นะกด ชิป T นะครับ ชิป T แล้วก็ ชิป T นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปแล้วก็ จะเอาเหล็กฉากมาใส่นะครับ ก็กดที่ตัว R นะครับ ตัว L นะครับ L นะครับ แล้วก็ขีดเส้นมานะครับ อันนี้ หนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มาด้านหลังอีกหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วเอาพิมพ์ไปนะครับ ได้แล้วครับ เราก็นี่เลยครับ จับมานี้นิดนึงแล้วก็ลงมา อ่าเป็นเหล็กฉากนะครับเป็นเหล็กฉากนะครับ เราก็จะใส่เหล็กฉากเข้าไปข้างๆนี้นะครับ ผมหมุนนิดนึงแล้วก็กด P นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นมานะครับ กดพิมพ์สองร้อยเซนสองร้อยแล้วกด Enter นะครับ จากนั้นนะครับก็ อ่ากรุ๊ปนะครับ make group แล้วก็คงเลื่อนเข้าไป นะครับ กด M นะครับ move นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไป ไม่ไปนะครับ น่าจะผิดพลาด เดี๋ยวนะครับ งั้นเรา ไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราเลือกนะครับเลือก นะ เลือกอ่าเลือกนะครับแล้วก็ make group ก่อนนะครับ เพื่อเอาเฉพาะตรงนี้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กด P นะครับเลื่อนขึ้นนะครับพิมพ์สองร้อยนะครับสองร้อยเซนติเมตรนะครับ กด Space Bar นะครับแล้วก็ซูมลงไป นี่นะครับได้แล้วนะครับนี่ได้แล้วได้แล้วนี่นะครับ <coughs> ก็ <coughs> ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเลื่อนเข้ามา กด M นะครับแล้วก็คลิกแล้วก็เลื่อนเข้าไป นี่ ให้อยู่ตรงนี้นะครับ นะแล้วเราก็จะ ทากาวหรืออาจจะ ทำการติดเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ คราวนี้มันก็ต้องมีสองข้างนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องมีสองข้างนะ ผมก็กด ตรงนี้ไว้นะครับคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กด M นะครับ ซูมเข้าไปนิดนึงครับ ซูมเข้าไปแล้วก็ คลิกนะครับแล้วกดลูกศรขวามือนะครับ กด Ctrl นะเพื่อ Copy นะครับ นี่เห็นไหมฮะได้ Copy จากนั้นก็มาวางฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับก็คงวางอย่างนี้นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ อ่าสองข้างแล้วก็น่าจะเป็นคานด้านบนอีกนะครับ คานด้านบนนะครับ คานด้านบนนะ ถ้าผม Copy ตัวนี้อีกทีนะครับ โดยคราวนี้ก็จะทำการหมุนแทน Q นะครับกด Q นะครับ หมุนนะครับ นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Control ด้วยเพื่อเป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ได้ เก้าสิบ องศามานะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ก็ ก็จะเป็นฉากหลัง คราวนี้มันยังตั้งไม่อยู่ครับ ต้องมีขาด้วยนะครับ ต้องมีขาด้วยเพราะฉะนั้น ขาเนี่ยเราจะเอาไปด้านหลังหรือด้านหน้าดีนะครับ อ่านี่เนื่องจากว่าด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านหน้า ขาเนี่ยมันมีสองแนวคิดให้เลือกก็คือใส่ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ อ่าผมลองดูนะครับ ก็ <coughs> ลองดูนะครับ นี่ ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ควบคุมยังไม่ค่อยอยู่นะครับ ดูซิยังไง นี่นะครับ ด้านล่างก็ต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็นะ copy เอา ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Ctrl ด้วยเพื่อ copy นะครับ ใส่เข้าไปด้านล่างนะครับ คราวนี้ <coughs> ตัวนี้นะครับ ก็ อ่า นี่นะครับ ก็จะ copy มาไว้ด้านข้างนะครับ กด Q นะครับ แล้วก็มาชี้ตรงนี้นะครับ อ่า เราจะแนวไหนดี นี่นะครับ แนวนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ด้วยนะครับ เพื่อทำมันใหม่นะครับ แล้วก็จะได้มา คราวนี้ เนื่องจากว่าอันนี้มันสองเมตรนะครับสองเมตรเราจะแก้เป็น อ่าแค่เมตรเดียวนะครับ เมตรเดียวเมตรเดียวนะครับ อืม เหมือนจะไม่ตรงนะครับ เหมือนจะเอียงเอียงนิดนึง ไปดูนิดนึงครับว่าเมื่อกี้ไม่ได้เก้าสิบองศานะครับ เอาใหม่นะครับ กด Q นะครับ นี่ X นี่ Y นะครับ แล้วก็ปั๊บ แล้วก็มานี่นะฮะ คลิกลงไปแล้วก็พิมพ์เก้าสิบองศานะครับ จะได้ โอ้ ลืม Copy นะครับ เอาใหม่ครับ Q กด Ctrl ด้วย คลิกลงไปนะครับ นี่ได้เก้าสิบองศาพอดีนะครับ เก้าสิบองศาพอดี คราวนี้มีอีกอย่างก็เราอาจจะเลื่อนนะ เลื่อนมา ข้างหลังนะครับ หรือตรงกลางนะครับ อ่า ผมกด Ctrl นะครับ Ctrl อ่า M นะครับ M แล้วก็ นี่นะครับ เอามาตรงกลางเลยนะครับ พิมพ์ที่หนึ่งร้อย นี่หนึ่งร้อยเซนก็อยู่ตรงกลาง เราจะใส่แบบนี้นะครับ สองข้าง M โทษนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อย อยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ สองร้อย ก็อยู่ขอบไปเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ขอบไปเลยนี่รู้สึกว่าจะหลุดขอบนะครับ เราย้อนถอยกลับมานิดนึงครับ M นิดนึงครับ แล้วก็อันนี้ก็ถอยเข้าไปนะครับ ให้อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยไม่ล้มนะครับ แต่อาจจะเบี้ยวแล้วต้อง เราต้องใส่ นี่นะครับ อาจจะต้องนะใส่ดึงนะครับ ดึง ข้างหลังนี้นะครับ ดึงข้างหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คงต้องเจาะรูแล้วดึง ดึงเชือกนะครับ ดึงเชือกข้างหลัง นี่นะครับ เราแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เจาะรูครับ เจาะรูนะครับ แล้วก็กด C นะครับ แล้วก็ push เข้าไป ได้ไหม <laughs> นี่ครับ ปั๊บ รู้สึกจะไม่พอดีเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเจาะรู นะครับ เจาะรู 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 แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ต้องเจาะนะครับ เพื่อจะยึด เป็นมุม เฉียงตรงนี้นะครับ เฉียงตรงนี้กับตรงนี้มานะครับ ให้มันแน่นนั่นเอง นะ แล้วเจาะรูแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อขอ ใส่ layer ไปใหม่นะครับ ก็ เพื่อจะเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมเลือกสองคานนี้นะครับ แล้วก็ อ่ามาสร้างอ่า layer นะครับ layer เป็น tag หนึ่งนะครับ แล้วก็ in อ่า info ตรงนี้นะครับ entity info ก็เลือกเป็น tag หนึ่งเพื่อจะซ่อนมันไปก่อนนะครับ ซ่อนไปก่อนนะ หรือจะ อ่าแล้วก็นะ เลือกนะครับเลือกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็นะครับแล้วก็จะเป็น tag สองนะครับ tag สองสามารถสลับกันได้นะครับ <coughs> คราวนี้เราก็จะ รู้สึกว่า มันจะเกะกะนะครับเพราะฉะนั้น สองเมตรเนี่ยเกะกะแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเหลือเมตรเดียวนะครับ แค่นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับหดเข้าไปนะครับ หดเข้าไป หนึ่งร้อย เซนนะครับหดเข้าไปแค่ ให้เหลือหนึ่งร้อยเซนนะครับอันนี้ก็ลบทิ้งได้นะครับ แล้วเราค่อยก๊อปใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ อ่า ผมคิดว่า อ่าจะต้อง อืม มันหนึ่งร้อยเซนก็น่าจะยาวไปนะครับ ให้เหลือแค่เจ็ดสิบแล้วกันครับ เอาหายไปอีกสามสิบนะครับ เท่ากับความกว้างของโต๊ะนะครับ ปึ๊บสามสิบเส้นหายไปแล้วนะครับนี่ บอกเลขสามสิบนะครับแล้วก็หายไปคราวนี้ <coughs> เราจะนะ เอียงนิดนึงครับเราโชว์แท็กสองมานะครับ เราก็จะเอียง คราวนี้จะเอียงมาข้างหน้านะครับ จะเอียงมาข้างหน้าเพื่อไม่ใส่ข้างหลังนะครับนี่ จะเอียงตัวนี้นะครับ มาข้างหน้านะครับนี่ โดยการกด Q นะครับนี่ มาตรงนี้นะครับ กด Q นะครับ นะครับปั๊บ เราจะเอียงกี่องศานี่ ผมคิดว่าน่าจะสิบห้าองศา ก่อนเลยสิบห้านะครับ อ่าเยอะไปไหม อย่างเงี้ยจะไม่ล้มเพราะว่า จุดศูนย์ถ่วงก็ลงตรงนี้นะครับตรงกลางพอดี นะครับก็จะไม่ล้ม นะ อ่า แต่ว่าไม่ทนลมพัดนะครับแบบนี้ไม่ทนลมพัดนะ เอาใหม่นะครับแค่สิบองศาพอ นี่นะครับ เอียงมานิดเดียวนะครับเอียงมานิดเดียวถ้าไม่อ่านะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับเอียงมาที่สิบองศาเพื่อใส่ขาให้โผล่ไปด้านเดียวจะได้ไม่เกะกะนะครับ แต่ถ้าไม่เอียงล้มแน่ครับล้มแน่ เพราะฉะนั้นอีกขาหนึ่งนะครับด้านนี้เราก็ทำการ Copy โดยกด M นะครับ กด M นะครับ M นะครับแล้วก็คลิกลงไปแล้วก็นะ เลื่อนมากด Ctrl ด้วยนะครับ นี่นะครับดูซิว่าตรงหรือยัง เราก็มุมให้ตรงครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเชื่อม เหล็กฉากให้เป็นแบบนี้นะครับ โดยเอียงแค่สิบองศานะครับ นี่สิบองศา ก็ถ้าเอาคนมายืนนะครับ ยืนนะเราเอาคนมายืนสิ ยืนตรงนี้ ปั๊บ นะ ก็จะเห็น blue screen แต่คราวนี้นะครับ blue screen เนี่ยก็เดี๋ยว อ่าควรจะ อยู่บนพื้นด้วยนะครับ กด R นะครับกด R แล้วก็ อันนี้นะครับเอา มาหนึ่งเมตรแล้วกันครับเป็นนะครับ อ่าสองร้อยนะครับกว้างสองร้อยแล้วก็ ยาวหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยเซนนั่นเองนะครับ นี่นะครับแล้วก็เราใส่สีนิดนึงครับ ก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ <laughs> ขาคนเดี๋ยวเรามูฟขึ้นมานิดนึงครับ อ่ามูฟขึ้นมาถ้าเรามายืนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเวลาถ่ายนะครับเวลา ถ่ายก็จะ สามารถอืม อ่าเอา background ออกได้นั่นเองครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับอ่าสมควรที่จะใส่ อืมเหล็กฉากไหมเพราะตรงนี้น่าจะได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่สมควรจะค้ำนะครับ น่าจะพอดีเชื่อมได้นะครับ ที่อ่าให้โผล่ ผ้าผ้าก็น่าจะโผล่ออกมาประมาณนี้ เอาละครับวันนี้นะครับเราแค่ออกแบบเดี๋ยวเราจะไปสร้าง สิ่งที่เราออกแบบไว้วันพรุ่งนี้นะอย่าลืมติดตามครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ